สวัสดีนะครับผมมาทีนี้ เรามาร่วมงานวันสงกรานต์ในฮ่องกงนะฮะ นี่เดี๋ยวจะพาไปดูนะฮะบรรยากาศในงาน3 ปีแล้วนะครับผมที่ไม่ได้จัด
หนูถามหน่อยไปรายงานตัวที่ไหนคะ
คนเยอะมากนะฮะ นี่คือนางงามของเรา ว้าวว้าว มาเข้าแถวทำอะไรเอ่ย นี่ซุ้มคนไทยเรานะครับผม นี่ประมาณนี้นะฮะ เอ๊ะ ปีนี้จัดใหญ่นะครับผมงานก็จัดใหญ่นะฮะ มันจะเป็นซุ้มเป็นเต็นท์ เป็นบูธเป็นบูธนะฮะ บรรยากาศในงานนะครับผม เชอะเชอะเชอะ นี่เราก็มา ฝนก็เพิ่ง เลิกตกเด้อพี่น้อง อัพอัพ เชอะเอาละแม่ ละแม่ละแม่ นี่ โอ้ เต็มเต็ม อัพ อันนี้ก็ซุ้มคนไทยแล้วครับ โอ้มีฮอตแคน เชอะเชอะเชอะ หน้าขาวออกโลกพี่น้องขอโดนป้าแป้ง ไปนะครับผมจะพาไปดูเรื่อยๆครับเสียงดังหน่อย นี่คืออีกซุ้มหนึ่งนะครับ มันจะเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มนะครับผม นี่ก็ของ พวกอินโดนะครับเนี่ยมาร่วมงานนะฮะ นี่ก็ ซุ้มลมพัดตึ้ง อันนี้ไม่ออกลายนะครับผม แต่คนสวยๆแต่คนสวยๆ โอ้งามเด่นเนาะ เชอะเชอะอายอนย้อนย้อน เชอะอัพอัพอัพ นี่จับมากแต่คนหล่อๆสวยๆครับผม มวนมวนมวนนะครับ อันนี้ก็คือซุ้ม ยาวไปนะครับผม ยาวไป นี่ก็คือเวทีมวยนะครับผมมวยก็มี เก็บบรรยากาศนะครับผมในงานสงกรานต์จัดอยู่เมืองฮ่องกงนะฮะ อันนี้ก็เป็นซุ้ม โรงทานเนอะพี่น้องโรงทานก็มี นี่นะครับผม ก็จะประมาณนี้บรรยากาศในงานจัดที่สนามฟุตบอลนะครับ เกาลงเสงเสงลามโตนะฮะ อันนี้ก็เป็นซุ้มกับข้าว โรงทานครับผมมีโรงทานพร้อมเมาไทยในอีสานพร้อมนะพี่น้องเด้อLuiNee Channel มา ไทย คลิปถ่ายทำให้พี่น้องบ้างอันนี้เป็นเวทีประกวดนางงามของเรานะครับผม ก็จะประมาณนี้อีกหน่อยงานก็เริ่มแล้วครับ ประมาณนี้ เราก็จะถ่ายให้ดูนะครับผมประกวดนางงาม อันนี้ก็ขึ้นเต้นครับผม นางงามอยู่ข้างในนะฮะ จัดใหญ่มากครับปีนี้หลังจาก3 ปีโควิดมาไม่ได้จัด ชะ นี่นะครับผม เอ้าทำไมไม่ได้อะ
รอยยิ้มสามหวานบึงการแดนงามคิดทอดคนคิดทอดคำผู้บ่าวผู้โก
นักร้องรำ
ผู้เคยสัญญา
ก็คืนมากนะครับ
วอนปู่
สาวๆสวยๆนะครับผม สวัสดีครับ
ลังกา
โอแรงโอแรงโอแรง
ลูโต
คนสวยคนสวย
กับแม่
อ้าว แล้ว ฮึบฮึบ อ๋อ ที่เห็นคอย
ที่เกาลงเซ็งนะคะเนื่องจากว่าเป็นไทยทาวน์นะคะเป็นชุมชนคนไทย
สวยไหมครับสวยไหม สวยนะครับ
วันนี้น่าจะ 1,000 คนในบริเวณนี้ อีกสักครู่หนึ่งอาจจะเป็น
จะขึ้นประกวดนะครับผม
10,000 คนนะคะเพราะฉะนั้น
จะขึ้นประกวด
คิดว่าเกาลงเซ็งในวันนี้ก็จะเต็มไปด้วยทั้งชาวไทย
เดินรอบรอบงาน
อาพาไปหน่อยได้ยาย เอ๊ะ ตูดบ้านเชียยายนะ
อีกสักครู่หนึ่ง
อันนี้ก็คือโรงทานนะฮะ
น้องบอส
ไปดูโรงทานนะฮะอันนี้บรรยากาศในงานที่จัดอยู่
อย่างนี้ค่ะ
ไม่ได้หรอกเขาเข้าแถว
เข้าแถวภายตัวเองโอ้ยคนกินเยอะ ที่นี่ทำอะไรก็ต้องเข้าแถวเด้อพี่น้อง โรงทานเยอะนะฮะโรงทานเยอะด้วย
ศูนย์
ช่วงบ่ายๆก็เล่นน้ำนะครับผม
ชื่อชุดการแสดง
โอ้ยโรงทานเยอะทุกอย่าง
ใช่
คือคนถ่ายตัวเยอะ
นี่ครับเยอะมาก บรรยากาศนะฮะ
ต้องไปซื้อคูปองก่อนถึงจะได้เข้าแถว
ใช่ มันมีคูปองขายอยู่ไงข้างนอกอ่ะเขาเข้าแถวอยู่
หมูแม่หมู
เดี๋ยว จะมาดูมวยอยู่ ดูมวยอยู่ ต่อยซ้ายต่อยขวา คนหลายพี่น้องคนฮ่องกงก็หลายครับผมมารวมงาน สงกรานต์นะฮะ เอ๊ะมก้อยมก้อย ฮะ
อันนั้นอินโดอันนั้นอินโดกำลังแต่งตัวนักแสดงอินโด
เอามาได้จะไป พอแล้ว
โอ้ยยัวยัวจัก เพื่อน ตกกระปกเป้าเพื่อนเศร้าคำที่กินหยัง พ่อแม่ จำบ่ได้ โซกระเป้าเพื่อนคำที่กินหยัง พ่อแม่ จำบ่ได้
ยายนาลำนะครับ ลำล่องลำล่องยายนาเอาให้จบ
ไอ้เอาถาดเบียร์ลงข้างล่างนะ รู้โต
เอาหมอแก้สมัคร
รถหนึ่งสอง
นี่แหละครับบรรยากาศในงานนะครับผม คนเยอะมากครับผม คนหลายอันนี้ก็คือเข้าแถวสรงน้ำพระเด้อพี่น้องสรงน้ำพระแล้วก็ใส่บาตรนะฮะ คนหลายคนหลายหมอแค้นก็มีหมอแค้นหมอพินก็มี สวยๆนะฮะ ครับ นะครับผมตอนนี้กำลัง
เฮ้ยเวทีไม่มีคนไปเขาจะด่าเราไหมเนี่ย
นั่นแหละ อันนี้กำลังสนุกนะ
ขอบคุณที่ได้นำพา ขอบคุณเจ้าภาพศรัทธาที่จ้างหนูมา
เอาเด้าเด้าเด้าให้อีกนะ
ที่ได้มาเจอ
ฮบฮบฮบ
ขอบคุณเจ้าภาพไม่เบา ขอบคุณเจ้าภาพ
มวนครับมวนครับพี่น้องมวน นี่บรรยากาศเริ่มแล้วนะฮะเล่นน้ำ มีแต่คนจีนเล่นนะครับ เอาแล้ว ตำรวจก็ไม่ให้เล่นเยอะนะครับ เปียกแล้วนะครับมีแต่อ้าวโย โยโยโย มาแล้วนะครับผม ตอนนี้เขาก็ ยังไม่ปิดถนนนะครับ เขาเล่นสองฝั่งแล้ว บรรยากาศนะ ตอนนี้กำลังจะเริ่มนะครับ ฝั่งนู้นก็พอเล่นฝั่งนู้น ไป ทุกปีเขาจะปิดถนนนี้นะครับผม เราจะข้ามไปฝั่งนู้น สรงน้ำพระนะครับ สาธุครับ สรงน้ำพระเด้อสวัสดีปีใหม่นะฮะ สวัสดีปีใหม่ไทยนะผมโอ้ถึงหัวบน บ โอเคครับผม เอ้า เขาปิดถนน โน่นร้านเราก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับ ไปเรื่อยๆ สวัสดี สวัสดีปีใหม่นะครับ ครับผม เราจะข้ามไปฝั่งนู้นบรรยากาศนะครับตอนนี้ ส่วนเล็กก็มีนะครับแต่ยังไม่ได้ไปถ่ายให้พี่น้องมันเท่าเบิงนะครับผม พี่นามา ถนนโล่งนะครับตอนนี้ โอ้ตอนนี้
นี่ก็เจ้ายีสับเจ้ายีสับ
ขายของด้วยนะคะเล่นน้ำด้วย
เจ้ายีสับ
ฝั่งนู้นเล่นแล้วนะครับผม
เติมน้ำเลยครับเติมน้ำเลยนี่เจ้ายีสับไม่ เจ้ายีสับ
เริ่มเล่นแล้วนะครับ
เติมน้ำเติมน้ำเติมให้เต็มหมดแล้วมาเติมใหม่เด้อน้ำได้
โอเคค่ะ เติมน้ำได้นะครับเติมน้ำได้ซื้อปืนแล้วเติมน้ำฟรีนะฮะโอ้ย
อันนี้60อันนี้80อันนี้50
50พี่นาเก็บตังค์ก่อน
นี่ก็บาท
เราอย่าเพิ่งไป
แล้วก็บาทสับ
ปาสับโอเคนะครับ
ถ้าสวยอะก้าใส่กับบาทสับจ้ายีสับ
ยูมาเด เอาปืนคอยเอากล้องคอยมัวครับ โอ้ยขายปืนขายดีพี่น้อง คนฮ่องกงมักเล่นน้ำครับมักเล่นน้ำ เขายังไม่เปิดถนนเลยนะครับนี่ บรรยากาศในงานสงกรานต์เมืองฮ่องกงนะครับผมมาเด้อพี่น้องมาเด้อมามวนมามวนมาห่วงมาเซลน้ำกัน
ที่เราก็โตสับมันยาว
นี่เรา
สับมัน
เอาแว่นตาก็มี
เรา
ผ้ากัน เสียงดังเลยนะพี่น้อง
ถ้าใหม่
ยายหมูเราขายปืน ยืนขาแข็งละยายหมู บรรยากาศหน้าร้านนะครับผม โอ้โห เกินคาดนะฮะ
นี่ก็ยกเกตก็
ฟาดหน้าร้านโป๊กโป๊ก
โอเคเรียกใส่เห็นไหม
สาธุครับ
นี่ก็ยาวสับยาวปาดสับ
ไป เอาแม่เอาแม่ ซื้อเอาแม่ปืนนะไปยิงผู้บ่าวเอามา ยิงผู้บ่าวไอ้ จะถึงกล่องวะเนี่ย
นี่ก็เชิงที่เขายืนที่นี่ก็
คนเยอะมากคนกำลังมานะครับ
เจนยืนที่แล้ว ใครอาเซียยืนที่อันนี้ก็
ยาวไปครับยาวไปนะฮะ
จะไปแล้วก็ได้แล้วล่ะ
นอน
เฮ้ยเสื้อกันฝนกี่บาทนี่มีเสื้อกันฝนไหมคะ มี10 บาท10 บาท 10 บาทเอาสีม่วง เอาเสื้อกันฝนก่อน10 บาท10 บาท
โอ้นี่นะครับบรรยากาศหน้าร้านครับ
10 บาท10 บาท10 บาท
ยาวไปครับยาวไป ใส่ออกไปรถ ว่า เอา ทั้งยานเปียกทั้งใส่ผ่านกันฝนกันน้ำเด้อพี่น้อง
80เติมน้ำเลยค่ะ80ควันนะเจ้าอย่ามัน พี่นะเจ้าอย่ามัน
<laughs> ผู้เจ้าเงินผู้ทอนเงินกระดอนผู้ขายกระขาย วันกุ๊บ ทางนู้นเลยเลยละ
呢個一樣，不過用同勁呢個勁啲咯，
ปืนนะครับปืน
呢個
ใครอยากกาแฟก็บอกนะครับผมจะเสิร์ฟกาแฟ ก็ได้ไปใส่ดอกพี่น้อง ว้าว ไปแล้วนั่นอยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก โอ้ตอนนี้
20
ขายของด้วยนะคะเล่นน้ำด้วย
เจ้า20
ฝั่งนู้นเล่นแล้วนะครับผม
น้ำเลยครับเติมน้ำเลยนี่เจ้า20
เริ่มเล่นแล้วนะครับ โอเคค่ะ
เติมให้เต็มหมดแล้วมาเติมใหม่เด้อน้ำได้
เติมน้ำได้นะครับเติมน้ำได้ซื้อปืนแล้วเติมน้ำฟรีนะฮะ โอ้ย
อันนี้60อันนี้80อันนี้50
50พี่นาเก็บตังค์ก่อน เราอย่าเพิ่งไป
แล้วก็ปัดสับ
ปาสับโอเคนะครับ
กับปัดสับเจ้า20
ยูมาเด เอาปืนคอยเอากล้องคอยมัวครับ โอ้ยขายปืนขายดีพี่น้อง คนฮ่องกงมักเล่นน้ำครับมักเล่นน้ำ พอยังไม่เปิดถนนเลยนะครับนี่ บรรยากาศในงานสงกรานต์เมืองฮ่องกงนะครับผม มาเด้อพี่น้องมาเด้อมามวนมามวนมาห่วงมาเซลน้ำกัน
ยี่เราก็โตสับมัน
เรา เอาแว่นตาก็มี ผ้ากัน เสียงดังเลยนะพี่น้อง ยายหมูเราขายปืน สินค้าแจ้งเหรอยายหมู บรรยากาศหน้าร้านนะครับผม โอ้โห เกินคาดนะฮะ ฟาดหน้าร้านโป๊กโป๊ก
ใส่เห็นไหม
สาธุครับ
นี่ก็ยาวสับยาวปาดสับ
ไป เอาแม่เอาแม่ ซื้อเอาแม่ปืนน่ะไปยิงผู้บ่าวเอามา ยิงผู้บ่าวไอ้ ไอ้จะถึงบังวะเนี่ย คนเยอะมากคนกำลังมานะครับ ยาวไปครับยาวไปนะฮะ
เฮ้ยเสื้อกันฝนกี่บาทนี่มีเสื้อกันฝนไหมคะ
มี10 บาท10 บาท
เอาเสื้อกันฝนก่อน10 บาท10 บาท
โอ้นี่นะครับบรรยากาศหน้าร้านครับ
10 บาท10 บาท10 บาท
ยาวไปครับยาวไป ใส่ออกไปรถ ว่า เอา ทั้งยานเปียกทั้งใส่ผ่านกันฝนกันน้ำเด้อพี่น้อง
เติมน้ำเลยค่ะ80คนนะเจ้าอย่ามัน พี่นะเจ้าอย่ามัน
ผู้เจ้าเงินผู้ทอนเงินกระดอนผู้ขายกระขาย วันกุ๊บ ทางนู้นเลยนะ
หัว 呢個一樣，不過用同勁呢個勁啲啦。
ปืนนะครับปืน
幾錢啊？咁樣
ใครอยากกาแฟก็บอกนะครับผมจะเสิร์ฟกาแฟ ก็ได้ไปใส่ดอกพี่น้อง ว้าว ไปแล้วนั่นอยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก แล้วพี่น้องคนสวนคนโคตรโพเยอะมากเลยนะ อยู่หน้าร้านเด้อพี่น้องนี่ซอยนี้ LuiNee ออกไปไม่ได้ครับโอ้โห เยอะมากคนฮ่องกงให้ความร่วมมือมาก
ทอน10ทอน10
ทอน10พี่นาทอน10ขายปืนน้ำครับพี่น้องสิเบิร์ดแล้วพี่น้อง เอาปืนมาขายครับ ยายหมูหัวฟู ยายหมูยายหนา ไปไง เปิดอ่ะ นี่นะครับบรรยากาศสงกรานต์ไทยในฮ่องกงเด้อ เลขเข้ามาครับเลขเข้ามา จะหมดแล้วจะหมดแล้ว โชะโชะโชะ ขนาดตรงกลางเขาว่าเปิดได้ครับแต่ว่าเอาไม่อยู่แล้วนะฮะเหตุการณ์ตอนนี้
ยังไม่เปิด3 โมง
ยังไม่เปิดแต่เจ้าดูสิถนนน่ะเต็มแล้ว3 โมงก็เป็นการแห่ขบวนเด้อพี่น้อง ไป LuiNee ออกไปข้างนอกพอได้ ใครอยู่หน้าร้านนะครับผม ฮัลโหลฮัลโหลพี่นาเหรอครับ ใช่ใช่ อ้าว คนแก่คนเฒ่าเด็กเล็กโอ้โห ตุ้มโฮมกันอยู่ซอยเสียงลามโตนะครับ ยาวไปนะครับบรรยากาศงานสงกรานต์
สงกรานต์ไทยในฮ่องกง
ครับผม อันนี้เป็นยังนี่ นี่พี่นานะครับอันนี้เป็นยังเนี่ย <laughs> อันนี้น้องสาวหล่า นี่ยายนานะฮะยายนา ยายหมูนะครับเห็นตาหัวยายหมูขายปืนอยู่ครับขายปืนอยู่100 กระบอก200 กระบอกจะหมดแล้วขายดีมากเลยนะฮะ เขาให้ความร่วมมือมากเลยครับคนฮ่องกงเขาชอบเล่นน้ำมาก ขณะบรรยากาศครึ้มนะครับหนาวอยู่นะครับฮ่องกง เฮ้ยเฮ้ยนี่เอามาไหมเอา
โพสถ่ายสั้นๆให้เมียหน่อยจะส่งให้นายดู
ครับ
ส่งเข้าไปในของเมีย
ครับ มาก็มีพี่นางออกไปจัดพี่นา
160จ้ะ
อันนี้อันละ80 80 80 106โอเค แน่นนะแน่นมากเลยฮะ โอ้ ไม่ติดป้ายหรอกยายยายสนุกเลย โอ้ยายยายแต่ม้วนนั่นน่ะยายสวัสดีปีใหม่
โอเคไม่เป็นไรค่ะ
โอ้ย เอาแบบเต็มนาเลย
แล้วเติมน้ำได้ไหมคะเติมน้ำได้
มา160ค่ะ
160 นี่เราจะเอาเซสับ
160 เจ้าเซสับคิดเจ้าเซสับหน่อยเจ้าเซสับ
ไม่
ไม่ใช่เซสับเลย เอาเจ้าเซสับเจ้าเซสับ พี่นาเอาไหมนะ20 บาท วุ่นวายเลยนะครับขายของไปน้ำเล่นไปน้ำพี่น้อง เขามันหลายครับเต็มนาลาดเลย กล้องอาจจะสั่นหน่อยนะครับผม
เดี๋ยวถ่ายนิดนึงให้หน่อยจะส่งให้นายดู
ครับผม เบื้องหน้า หน้าเขาเบื้องได้วะ
เอองั้นช่างมัน
ไม่ต้อง ขอดังหน่อยครับขอดังหน่อยนะครับ
เอาไปเลยหนูเอาไปเลย
เบื้องหน้าคนไหนครับฮัลโหล
เติมน้ำเลยนะคะ
ฮัลโหล
ทอน20ทอน 20 You can get some water there.
ทอน20พี่นาทอน20
เอาอะไรคะ
ฝรั่งกระลายนะครับผมก็มาเที่ยวน้ำ
Just like it นะ just like it. โอเค นี่ก็ประสับ
อุ้ยหนาวแล้วนะครับอุ้ยเปียกหมดเลย
นี่กับมันกระเถา
เบิดแล้วเอ้ย
ก็เซกระเถา
ฝนมาลงฝนมาลงไป
ไอ้ยูซ้ำ
ขายดีขายดี
เซโอเค เจ๊เจอเนี่ยมึงทำมัน
ทางนี้ถนนใหญ่นะครับทางนี้แต่ทางนี้เขาปิดให้ซอยนี้เล่นนะครับผม เอาเลยครับเอาเลยครับ สวัสดีปีใหม่นะครับสวัสดีปีใหม่ทุกคน บ่าย 3บ่าย 4 โมงแรงนะครับแห่ขบวนนะครับผม ตำรวจก็เต้นหนึ่ง แบนเลยนี่ก็เบิด
70 เงิน70ทางชักสับแล้ว
ใช้สับแค่ไหน ฮะ
อันนี้มันรั่วหมดเลยเนี่ย มันรั่วเหรอมันจะ แค่นั้นไปก่อน ย้วย อ๋อเขาลงไปจมเขาไม่ได้
สาวสับ โอ้ยครับขายด้วยเล่นด้วยมัน สุดยอด ฮะ
อ๋อโอเคไอ้ย่าหักของ นี่ก็เก่งตี้นี่ก็แชร์แชร์แชร์ก้อยนี่นี่ก็เก่งตี้ นี่ก็เก่งตี้นี่ก็ ผู้การที่ก็ปาจับปาจับ
บรรยากาศหน้าร้านนะครับ เติมน้ำด้วยเนี่ย ขายปืนน้ำเติมน้ำพ่อพี่น้อง เติมน้ำด้วยนะครับ ปอมลอมเต็มเล็ม โอ้ยหน้าผมกะเละครับ พี่น้อง เก็บบรรยากาศพี่น้องมั้งนะครับเด้อ
นี่ก็เก่งกาเขย่าเขาจีกำลังเนาะ นี่50 มัน50มัน
ผมสับ
อันนี้ 50ค่ะ50มัน
เล็กน้อยไม่สิเดี๋ยวนี้กัน
ได้สวยกำลังหา
ไปนี่หนูไปนี่ เออ อย่าลงไปนะ เออ50 50โอเค โอเคนะครับ นี่เก็บบรรยากาศให้ดูไปเรื่อยๆนะครับผม